สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงฮอร์โมน101นะคะ หรือว่าฮอร์โมนพื้นฐานนะคะ จะมี 3 ตัวนะคะ ก็คือเอสโตรเจน โปรเจสเตอโรน แล้วก็เทสโทสเตอโรนว่ามีหน้าที่ยังไงนะคะ ฮอร์โมนคืออะไรนะคะ ฮอร์โมนก็คือสารเคมีที่ร่างกายของเราผลิตขึ้นมานะคะ เพื่อควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆนะคะ ตั้งแต่อารมณ์น้ำหนักพลังงานการนอนไปจนถึงสุขภาพทางเพศนะคะ แล้วก็การเข้าใจฮอร์โมนทั้ง 3 ชนิดนี้เป็นสิ่งสำคัญมากในการดูแลรักษาสุขภาพของเราในทุกๆช่วงวัยนะคะ แล้วก็ฮอร์โมนตัวแรกเลยนะคะ ก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ หรือที่เรียกว่าฮอร์โมนของเพศหญิงนะคะ หน้าที่หลักๆของฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ ก็คือควบคุมรอบเดือนแล้วก็การเจริญพันธุ์นะคะ ปกป้องกระดูกหัวใจแล้วก็ยังมีผลต่อผิวแล้วก็สมองแล้วก็อารมณ์ของเราด้วยนะคะ เมื่อฮอร์โมนเอสโตรเจนต่ำ จะเกิดอะไรขึ้นข้อ1นะคะก็คือร้อนวูบวาบเหงื่อออกตอนกลางคืนนะคะ ช่องคลอดแห้ง ปวดเจ็บเมื่อมีพสพนะคะ อารมณ์แปรปรวนซึมเศร้านะคะ ความจำลดลงแล้วก็คนที่มีภาวะ เอสโตรเจนต่ำก็จะมีเสี่ยงเป็นโรคกระดูกพรุนโรคหลอดเลือดหัวใจต่างๆนะคะ แล้วก็โรคอัลไซเมอร์หรือโรคความจำเสื่อมได้นะคะ แล้วก็ฮอร์โมนตัวที่2ก็คือฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะ ตัวนี้เป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความ สงบนะคะ ความสมดุลนะคะ หน้าที่หลักๆของฮอร์โมนตัวนี้นะคะ ก็คือเตรียมมดลูกสำหรับการตั้งครรภ์นะคะ แต่ว่ามันมีผลมากกว่านั้นนะคะ เพราะว่ามันช่วยให้เรานอนหลับลึกลดความเครียดนะคะ แล้วก็ปรับสมดุลฮอร์โมนเอสโตรเจนนะคะ ถ้าเกิดว่าฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงไปเราอาจจะมีอาการข้างเคียงของ ฮอร์โมนเอสโตรเจนสูง อย่างเช่น estrogen dominance นะคะ ดังนั้นเราสมควรที่จะจำเป็นที่จะต้องมีฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเมื่อโปรเจสเตอโรนของเราต่ำเรามีอาการอะไรบ้าง อาการหลักๆก็คืออาการ PMS นะคะ หรือว่าหงุดหงิดปวดท้องที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็นอนหลับยากนะคะ กระสับกระส่าย วิตกกังวล แล้วก็รอบเดือนผิดปกติก็คือเกิดจากฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนนะคะ แล้วก็ฮอร์โมนตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะคะ ตัวนี้จะมีส่วนเกี่ยวกับพลังแล้วก็ความมั่นใจนะคะ ผู้หญิงของเรานะคะก็ต้องการฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเช่นกันนะคะ แล้วก็หน้าที่หลักๆของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนก็คือสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ เพิ่มพลังงานแรงจูงใจหรือว่า drive นะคะ แล้วก็เพิ่มสมาธินะคะ แล้วก็เพิ่มความต้องการทางเพศนะคะ แล้วก็ส่งเสริมความมั่นใจในตัวเองนะคะ เมื่อเทสโทสเตอโรนต่ำนะคะ จะเกิดอะไรบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของเราต่ำนะคะ เราจะมีอาการเหนื่อยง่ายนะคะ ขาดแรงจูงใจน้ำหนักขึ้น กล้ามเนื้อลดนะคะ แล้วก็บางคนก็เกิดมีภาวะสมรรถภาพทางเพศลดลงนะคะ แล้วก็ขาดความมั่นใจหงุดหงิดง่าย ก็อาจจะเป็นปัญหามาจากเทสโทสเตอโรนต่ำนะคะ แล้วก็สาเหตุอะไรที่ทำให้